เลิกงานมาก็ไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติคือเก่าก็จำได้ว่ายังหนูนาอยู่สี่โตก็หนูจากบรบือมื้อนั้นน่ะล่ะที่น้องในออฟฟิศมันเอามาให้มันเอามาให้หลายโตแฮงหญิงอันนี้ก็เหลือตั้งสี่โตก้อนแก้วก้อนคำนางเลยว่ามื้อนี้นางสิเฮ็ดผัดเผ็ดนางสิลงมือเองนางก็บอกว่าให้ฉันไปตลาดไปซื้อเครื่องมาไว้ถ้าให้นางผัดเผ็ดฉันก็ซื้อเอาแบบสำเร็จแล้วยี่สิบบาทง่ายดี <laughs> จากนั้นเราก็มาทำการล้างผักย่างต่างหญ้าคือเก่าเสร็จแล้วเราก็ทำการหั่นบักเขือไว้บักเขือเปราะเราหั่นเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้เพื่อบ่ให้มันแหลจากนั้นเราก็มาทำการหั่นพริกไทยพวงหนึ่งที่เขาให้มาแล้วก็มาทำการหั่นบักพริกสีเขียวที่เขาให้มาหน่วยหนึ่งแล้วก็พริกแดงคือกันเขาให้มาอย่างละหน่วยนั่นแหละหญิงหั่นก็สิหั่นตามความพอใจของเฮานี่ล่ะบ่ต้องหั่นงามดอกเฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี ก็เบิ่งดอก <laughs> จากนั้นเราก็มาทำการเด็ดมะแข้งบักแข้งเขาก็ให้มาตั้งพวงหนึ่งอีกหั่นละมื้อนี้เฮาก็บ่ต้องไปลักกะเพราโรงงานเพราะว่าเขาแถมมาในเซตอยู่แล้วเฮาก็สิมาทำการเด็ดมันไว้คือกันส่วนผสมทุกอย่างนี่ก็สิเป็นฉันได้เป็นคนเตรียมส่วนคนเฮ็ดก็แม่นเขานี่ล่ะเครื่องผัดของเฮาก็สิมีประมาณนี้ล่ะพอแต่เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเฮาก็มาทำการคั่วหนูของเฮาบัดนี้ก่อนอื่นเราก็มาฝนมีดก่อนหญิงเขาบอกว่าถ้ามีดเฮียนใดบ่เข้านะแสดงว่าผู้นั้นย้านเมียแต่ว่าถ้ามีดเฮียนใดคมนี่เขาว่าเว้ยเก่งกับเมียค่ะมีดเฮียนฉันก็คือกันเด้อมีแต่ดวงคมๆเว้ยก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอน่ะนั่งเว้าคำเดียวเท่านั้นแหละเด็ดขาดบ่พวกเธอว่านอกนั้นฉันเว้าเบิด <laughs> เฮาก็สิมาทำการสับหนูให้เป็นท่อนๆแต่ฉันละศูนย์หญิงเอ้ยหัวแหมมันฟักใส่เฮ็ดหยังเฮ็ดไปก็เริ่มเถียงกันไปเด้บัดนี้เพราะว่าหนูน่ะก้อนแก้วก้อนคำนางอยากสับแบบละเอียดแต่ว่าฉันนี่สิมักตอนโคโลเคเลใหญ่ๆแหมใจจริงอยากเอาลงไปผัดเป็นโตพุ่น <laughs> เพิ่นก็ทำการใส่พริกแกงลงไปในโคกเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมจากนั้นก็ทำการหั่นตะไคร้ตามลงไปเสร็จแล้วก็โขลกให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันแล้วเบิ่งท่ามันนั่งตำพริกแกงบัดนี้โอ้ยส่งแตกดูกแน่แม่วะ <laughs> แต่ว่าคันแตกดูกมานี่ยากไผเย็บกับฉันคือเก่าแต่เฮาตำส่วนผสมทุกอย่างให้แหลกแล้วเฮาก็เอากระทะตั้งไฟล่าสุดสูตรนี้บ่ใส่น้ำมันจ้าเอาหนูลงไปเลยเอาหนูลงไปผัดจนกว่ามันสิสุกจนกว่ามันเปลี่ยนสีพุ่นน่ะระหว่างที่รอหนูสุกเนาะพ่อครัวของเฮาก็ว่าคาวพะนะก็ไปทำการเป๊กก่อนจักเป๊กหนึ่งโอ้เนาะตากล้องก็กลืนน้ำลายน้ำเอือกเอือกบัดนี้ <laughs> พอจะทำการผัดโอ้บ่แม่นผัดดอกนี่บ่ใส่น้ำมันบ้านฉันเอิ้นคั่วพอแต่คั่วหนูในกระทะสุกแล้วเฮาก็ใส่พริกแกงที่เฮาตำมาหั่นน่ะละลงไปก็ทำการผัดไปอีกจักหน่อยเพื่อใส่พริกแกงกับหนูมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้นเฮาก็ทำการใส่บักพริกพริกไทยบักแข้งกระชายที่เฮาหั่นเฮาเด็ดเตรียมไว้บางหั่นนั่นล่ะใส่ลงไปจากนั้นเฮาก็ทำการโคเล่โคเล่ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็มันสุกเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นพ่อครัวของเฮาก็มาเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อบ่ให้มันแห้งเกินไปแล้วเพิ่นก็สิมาทำการปรุงได้บัดนี้อันดับแรกก็สิใส่ซอสหอยนางรมลงไปจากนั้นก็ตามด้วยรสดีที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวแล้วเบิ่งทาใส่จักสิงอกๆลีลาเฮ็ดหยังความไปเทิงกระปุกนั่นน่ะมันจังแซ่บคันแขววะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำปลาจากนั้นพ่อครัวของเราก็ทำการโคเลโคเลคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ของเพิ่นก็คือน้ำล้างครกก็ทำการใส่ลงไปตามเลยจ้าเพื่อสิบ่ให้น้ำผัดของเฮามันแห้งเกินไปพอแต่ซิมรสชาติโอเคได้ที่แล้วเฮาก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราลงไปเลยจ้าจุกๆหญิงเอ้ยผัดเผ็ดหนูสูตรที่ฉันคิดไว้ฉันก็นึกว่าสิเฮ็ดคือจังสูตรผัดเผ็ดปลาดุกของฉันมื้อนั้นอันนี้จักอีหยังถามว่ามันแซ่บบ่มันก็แซ่บตามสไตล์ของเพิ่นนั่นล่ะหญิงแต่สำหรับโตฉันแล้วฉันว่ามันโพดพวกเครื่องแกงสมุนไพรเกินไปแหมมันเฮ็ดให้กลบกลิ่นหนูไปเบิดฉันมักแบบยังคงมีกลิ่นสาบหนูอยู่อีหยังประมาณนี้แหม แล้วเฮาก็สิมาทำการลวกผักคันจองกับผักกระเฉดน้ำเพราะว่าเฮาก็สิเอาไว้กินกับตำบักแตงมื้อนี้เฮาก็สิทำการตำซั่วบักแตงนำบักแตงกับคุลูคิลีอยู่หญิงเหลือมาจากบ้านนั่นล่ะเกือบเน่าแล้วเด้นั่นน่ะสู่มันก็เดือนกว่ากับสองเดือนแล้วเนาะมันอยู่ในฮอดปานนี้ก็ถือว่าดีแล้ว <laughs> หญิงเธอจำคลิปที่ฉันลงแรกๆได้บ่คลิปตำป่าได้แหมก็คลิปตั้งแต่ฉันเฮ็ดแนวกินให้ก้อนแก้วก้อนคำกินใหม่ๆพุ่นน่ะก็สิมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นมาว่าให้ฉันตำส้มตำมะนาวก็ไม่ใส่กระเทียมก็ไม่ใส่แถมน้ำปลาก็ยังไม่ใส่อีกกินแปลกๆเนาะว่าซั่น <laughs> ยายมันบ่แปลกเด้อข่อยตำจังซี่มาแต่ไหนแต่ไรอันเว้าเรื่องกระเทียมก่อนบัดนี้เป็นหยังจังบ่ใส่บัดติบ่มักแหมยามใส่ตำบักหุ่งถามว่ากระเทียมน่ะกินบ่กินแต่บ่มักกินใส่ตำบักหุ่งฉันว่ามันจืดบักนาวเฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่เพราะว่าความเปรี้ยวมันได้จากบักกอกกับบักเขือเทศอยู่แล้วสุดท้ายน้ำปลาบัดติเป็นหยังฉันคือบ่ใส่เพราะว่าความเค็มน่ะมันได้จากน้ำปลาแดกกับโตฉันอยู่แล้ว <laughs> เอานะบ่ต้องห่วงดอกสูตรฉันน่ะฉันตำกินแบบนี้มาแต่ใดทุกคนกินฝีมือฉันก็ confirm ว่าแซ่บทุกคนสิบ่แซ่บจังได๋ผงชูรสเบิดเป็นห่อ <laughs> มื้อนี้กับข้าวของเฮาก็สิมีแค่สองอย่างนี่ล่ะผัดเผ็ดหนูนาแล้วก็ตำซั่วแตงกวาก่อนอื่นก็ต้องตั๋วเขาลงคอด้วยน้ำเก๊กฮวยคือเก่าพ่อครัวนางก็ฟ้าวนำเสนอเนาะอยากให้ฉันซิมฝีมือนางแฮงแต่ว่าเมียปัดลูลูใส่ตำซั่วแตงก่อน <laughs> ก็มาลองซิมผัดหนูเบิ่งบัดนี้เอ้าพอแต่ซิมเข้าไปแล้วมันก็เข้าท่าของเพิ่นอยู่หญิงก็แซ่บในสูตรของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าฉันสิมาเว้าความล้มเหลวของพ่อครัวให้ฟังเห็นบ่เขือเปราะที่ฉันหั่นไว้ว่าหั่นบ่มันบ่ยอมใส่ให้ฉันหญิงเอ้ยฉันอุตส่าห์หั่นมันว่าผิดสูตรพะนะโอ๊ย